คุณเคยสงสัยไหมว่า SUV PPV MPV แตกต่างและเหมือนกันอย่างไร ทั้งหมดในคลิปนี้มีคำตอบครับ มาแล้วครับ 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ แต่สุดท้ายทั้งหมดในคลิปนี้มันมีสาระนะครับ คุณเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า SUV MPV PPV KFC ATF อะไรไม่ใช่นะครับ SUV MPV PPV มันมีความแตกต่างกันอย่างไร บางคนก็เรียกว่าไอ้รถรุ่นนี้ครับ SUV บางคนก็เรียกว่า PPV บางคนก็เรียกว่า MPV มันมีลักษณะแยกและแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวทั้งหมดวันนี้ครับ ผมจะมาบอกให้คุณฟังครับ มาถึงที่ประเภทแรกก่อนเลยนะครับ และนี่เขาเรียกว่า SUV เชื่อว่าหลายๆ คนคนไทยหลายๆ คนนะครับ ได้ยินคำนี้มาตลอดครับ SUV บ้าง รถใหญ่ๆ บ้าง 7 ที่นั่งก็เรียก SUV รวมๆกันไปเลยครับ เรียกว่า SUV คำตอบคือใช่ไหมไม่ใช่นะครับ SUV ย่อมาจาก Sport Utility Vehicle นะครับ ไอ้คำนี้นะครับ มันจำกัดความหมายถึงว่ารถที่เป็นรถใหญ่กว่ารถเก๋งทั่วไปแล้วกัน แต่ใช้พื้นฐานว่าเป็นรถเก๋งทั่วไปนะครับ ใช้พื้นฐานรถนะ แต่สามารถนั่งได้เยอะขึ้น ใหญ่ขึ้น สูงกว่าเดิมหน่อยนึง สามารถตะลุยได้ทุกพื้นผิวประมาณนี้นะครับ แต่ไม่สามารถแบบโหต้องขับ 4 4 wheel drive ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันสามารถยกสูงและตะลุยไปในพื้นที่ที่มากกว่ารถเก๋งทั่วไปทำได้เขาเลยเรียกว่า SUV นะครับข้างใน Interior Design ของมันก็จะดูไฮโซ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเยอะแยะ ครอบคลุมเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าสมมติเป็นค่าย Honda มันคือรุ่นอะไร ถ้าเป็นค่าย Honda นะ เป็น จะบอก Honda Wave ก็คงจะไม่ใช่นะครับ มันคนละอย่างกันนะเนี่ยชอบเดี๋ยวพอถึงตอนนี้นั่งลุ้นใช่ไหมนะครับ ถ้าเป็นค่าย Honda ครับ มันคือรถ CRV ครับ ถ้าเป็นค่าย Mazda ครับ มันคือรถ CX-5 ครับ ถ้าเป็นค่ายของ MG นะครับ ก็คือ MG GS ครับ ถ้าเป็น Nissan ก็ X-Trail ประมาณนี้ครับ เราสรุปรวมทั้งหมดที่เราพูดนะครับ ก็คือว่า SUV หมายถึงประเภทต่อมาครับ ที่เรียกว่า PPV คำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ บางคนก็บอกเออมันมีแค่ในไทย บางคนบอกเอ้ยทั่วโลกเขาก็พูดกันนะครับ แต่เอาประมาณนี้แล้วกันนะ PPV คืออะไร PPV คือ Pick Up Passenger Vehicle ผมกำลังงงกับคำนี้มันออกเสียงว่าอะไรนะ Vehicle อะไรสักอย่างนี่ละกันนะครับ มันสรุปรวมแปลเป็นไทยว่ารถที่มีพื้นฐานเป็นรถกระบะ แต่มีตัวบอดี้ครอบตั้งแต่หัวถึงท้าย เช่นอะไรบ้าง สมมติถ้าเป็นค่ายโตโยต้านะ ก็คือ Fortuner ครับ ถ้าเป็นค่าย Isuzu ก็คือ m i X ครับณปัจจุบัน พื้นฐานของมันเป็นรถกระบะ แต่เอาตัวครอบลงมาใส่ ให้มันสามารถนั่งได้เยอะขึ้นได้ 5 คนบ้าง 7 คนบ้าง และสามารถบรรทุกของได้เยอะขึ้น มาถึงตรงนี้ทุกคนก็สงสัย อ้าว แล้วช่วงล่างกระบะมันจะนิ่มนวลเหรอครับ เพราะช่วงล่างกระบะมันถูกออกแบบมาเพื่อบรรทุก ใช่ครับ แต่เขาเอาแหนบออก แล้วเขาใส่ coil spring เข้าไป เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลครับ พอเพิ่มความนุ่มนวลเสร็จปุ๊บ รถเองก็ยกสูงขึ้นมาจากรถปกติทั่วไปครับ เราเลยเรียกมันว่า Pick up Passenger คือการขนส่งได้ ขนส่งอะไรบ้างครับ คนก็ได้ครับ มันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ของก็ขนได้บางอย่างนะครับ ไม่ได้ทุกอย่างนะครับ ก็สามารถมีน้ำหนักที่ท้ายได้บ้างนะครับ เขาก็ทำรถให้สูงขึ้นมากกว่าทั่วไป สามารถลุยได้เยอะขึ้น บางตัวนะสามารถมีตัวขับเคลื่อน4ล้อก็ได้ บางตัวนี่นะยกสูงสามารถลุยป่าก็ได้ ถ้าสมมติเป็นโตโยต้าอย่างที่บอกไปแล้วครับ มันคือ Fortuner ครับ ถ้าเป็น Mitsubishi คือ Pajero ครับ ถ้าเป็น Isuzu คือ Mu X ครับ ถ้าเป็น Ford คือ Everest ครับ และถ้าเป็น Chevrolet Chevrolet ทุกคนฟังใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมคนไทยเรียก Chevrolet ทำไมฝรั่งเรียกเชฟโรเลเพราะว่าตัว LET สุดท้ายมันไม่ออกเสียง T ครับเขาเลยว่าเชฟโรเลนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อเชฟโรเลหรือเชฟโรเลตแบบไทยนะครับ ก็คือตัวของ Trailblazer นะครับ ภายในก็แล้วแต่ยี่ห้อเลยครับ บางคนก็ใส่ของอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย แต่ไอ้รถพวกนี้ครับสามารถลุยป่าได้นะครับ ลุยทางที่รถ SUV ไปไม่ได้ ไอ้พวกนี้สามารถไปได้ รถบางคันก็ขับ 4 ขับ 4 อะไรก็ว่ากันไป นี่คือนิยามของรถที่เรียกว่า PPV ครับ มาถึงประเภทต่อมาครับ MPV หรือ Multi Purpose Vehicle นะครับ ว่าง่ายๆ รถรุ่นนี้คืออะไร เอาให้จำกัดความง่ายๆ มันคือรถตู้ครับ ที่ใส่ความสะดวกสบายเข้าไป ที่ใส่ความหรูหราเข้าไป ที่สามารถขนคนได้เยอะขึ้น กว้างขึ้น หลังคาสูงขึ้น แต่ว่ามันเป็นรถตู้อาจจะเป็นระดับหรูขึ้นมานิดนึงนะครับ มีรถอะไรบ้าง ถ้าเป็นค่ายโตโยต้านะครับ ก็เป็น Alphard ครับ เป็น Vellfire ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าสมมติเป็นค่ายของเกียร์ก็จะเป็น Kia Carnival ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็น MPV ครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นฮุนไดก็จะเป็น Hyundai H1 นี่เป็นไงสำเนียงได้ด้วย Hyundai H1 นะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันก็คือรถตู้ที่มีความหรูหราและสามารถนั่งได้หลายคนหลังคาสูงช่วงล่างนิ่มนวลนี่คือ MPV ครับ มาถึงในส่วนสุดท้ายครับ Mini MPV MPV ที่เราบอกไปแล้วครับ มันคือรถตู้ระดับหรูนะครับคำว่ามินิมารวมกันก็คือย่อลงมาให้มันเล็กลง มันมีรถอะไรบ้างครับ รถง่ายๆแบบนี้ รถที่มันเป็นรถขนาดเล็กนะครับ แต่มีทรงเหมือนรถตู้ มีรถอะไรบ้าง <laughs> ทุกคนก็จะคิดว่าผมจะพูดถึง Honda Freed ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ มันมีรถอะไรบ้าง มี Toyota Sienta ครับ ถ้าเป็นค่าย Mitsubishi ก็จะเป็น Xpander ครับ ถ้าเป็นค่ายของ Suzuki ก็จะเป็น Ertiga นะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ถ้าเป็น Honda มันจะต้องเป็น Honda Freed ครับ เนี่ยครับมันสามารถเปิดประตูสไลด์ข้างได้ หรือบางตัวก็เปิดเข้าเปิดออกทั่วไปนะครับ แต่เป็นมินิแวนว่าง่ายมินิ MPV นะครับมีความหรูหราครับมีความอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันเล็กลงสามารถคล่องตัวได้นะครับไซส์เครื่องก็ว่ากันไปนะครับ1,500 1,600 1,700 1,800แล้วก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ใครจะใส่เข้าไป ทั้งหมดที่ผมพูดมานี่คือ MPV ครับและรุ่นสุดท้ายที่ผมพูดก็คือ Honda Freed ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ครับ ดึงเข้าตัวเลยครับ ณ ปัจจุบันครับ เรามี Honda Freed ไม่ต่ำกว่า 15 คันครับ หากคุณอยากเป็นเจ้าของรถ Honda Freed ที่ผมพูดมานี่นะครับ โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ถ้ายังจินตนาการไม่ออกนะครับ ว่าเรามี Honda Freed อย่างเดียวนะครับ มาดูในเพจนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเรามีรถมินิ MPV ของค่าย Toyota คือ Toyota Sienta ถึง 2 คันนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทานะครับ เข้ามาดูรูปในเพจของเราได้นะครับ ผมชี้ซ้ำให้อีกทีนะครับ แต่ถ้าท่านอยากดูคลิปที่มีสาระแบบนี้มีรอยยิ้มและตลกแบบนี้นะครับ เรามีอีกหลายคลิปนะครับ อยู่ในนี้ครับ YouTube Channel ของเราครับ DCAR Channel เข้ามาแล้วก็กดตุ่มถูกใจ กดปุ่มติดเป้งไว้ด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ในช่อง YouTube Channel ของพวกเราครับ แต่ถ้าท่านมีข้อสงสัยอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับ คอมเมนต์มาทางด้านล่างนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจ เฮ้ย มันยากไป เดี๋ยวผมจะมาทำให้มันง่ายๆเอง คอมเมนต์มาตรงนี้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบขึ้นมาทำให้มันจากเรื่องยากที่คุณไม่เข้าใจมาเป็นเรื่องง่าย ๆ แบบนี้ กดติดตามกดแชร์พวกเรานะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า วันนี้สวัสดีครับ